สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Fire Island นะครับผม โดยที่เราอยู่กับคุณบาพอเช่นเดิมนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้ดูผู้เล่นท่านนี้บ่อยหน่อยนะฮะ อ่ะ คู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณเอยอกซารอนนะฮะ เป็นพันธมิตรสีแดงที่ฝั่งขวาบนนะ บาปอเป็นญี่ปุ่นสีฟ้าอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนั่นแหละญี่ปุ่นนะฮะ อ่ะ มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ แต่ว่าที่แน่นี่คือเจอหมานี่วิ่งออกมาก่อนเยอะมากเลยนะฮะ แล้วฝั่งสีแดงอู้สร้างโรงทหารแล้วเปิดเป็นแจ๊บเหรอครับ ไม่เปิดเป็น Peacekeeper ก่อนนะฮะ โอ้ double เลยนะฮะ สร้างไว้สองหลังเลยนะฮะ แต่ว่าหลังนี้นี่เปิดเป็น Engineer ออกมาก่อนนะฮะ เพื่อเอาไปยึดบ่อน้ำมันนะครับผม ส่วนฝั่งสีฟ้าก็พยายามที่จะยึดบ่อน้ำมันเช่นกันนะฮะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันจะโดนหมากระโดดใส่นั่นไงเรียบร้อยครับผม อืม แล้วฝั่งสีแดงเหมือนกับว่ารู้ทันนะว่าฝั่งสีฟ้าจะต้องมาทางนี้นะครับ ก็เลยสร้างเป็นทหารแจ๊บออกมาก่อนนะฮะ ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับผม ก่อนที่ Peacekeeper จะวิ่งตามมานะฮะ อ่า แล้วยังไงครับ อู้ เปิดเลเซอร์ เรียบร้อยครับ เล็งสแปมโดนเหยียบนะครับ ตายหนึ่งตายสองเรียบร้อยครับผม โอ้โห ฝั่งสีแดงปล่อยจอยเลยครับ ให้มันโดนเหยียบง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ อือหือ ตรงนี้ โอเค ฝั่งสีแดงยึดบ่อน้ำมันไปได้แล้วนะฮะ สีฟ้าจัดการสร้างโรงทหารเพิ่มเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ผมว่า Engineer ต้องมาแล้วแหละฮะ สักหน่อยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นทหารออกมาก่อนนะ โอเค ตามนี้นะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดง อู้ มีทหารเจเวลินออกมาอีกสองคนนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ บ่อน้ำมันนี่ชะตาขาดแล้วฮะ ตูม ไม่ได้ยึดแล้วนะครับผม อื้อหือ เสียดายมากเลย แล้วทหารพวกนี้นี่ จะทำยังไงครับ ทำยังไงครับ โอเค ยืนรอเฉยๆนะฮะ เพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองสร้างโรงรถได้จนสำเร็จนะฮะ แล้วก็เปิดเป็น หุ่นเทงงูออกมานะฮะ จังหวะนี้นะครับ แปลงร่างบินขึ้นฟ้าแล้วก็ไปไหนต่อ แวบมาตรงนี้เลย ไหนดูซิฝั่งสีแดงมีสนามบินแล้วนะฮะ นี่โรงไฟฟ้ากลางน้ำ แล้วก็ เอ็ม ซี วี อยู่นี่นี่เองนะฮะ หาตั้งนานนะฮะ อืม <coughs> เอ่อ ยังไงครับ อ่า drop ลงมายิงนะฮะ จังหวะนี้เจออพอลโลยังไงก็ต้องลงมายิง แล้วตรงนี้ เอ้า รถเก็บแร่อุตส่าห์ทะลุรั้วออกมาได้ เจอยิงเข้าไป โอเค ไม่เป็นไรนะ ฝั่งสีแดงเขามีทหารไว้คุ้มกันอยู่นะฮะ unit ทหารราบเยอะมากนะ แล้วรถทุยรถเก็บแร่มันก็แบบวิ่งทะลุโมเดลตัวทหารได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะ <laughs> อ่า ตรงนี้บ่อน้ำมันระเบิด ตูม เรียบร้อยครับ ทหารก็น็อกดาวน์ไปแต่ไม่โดน damage นะฮะ อ่า แต่จริงๆบ่อน้ำมันนี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่เลือดน้อยนะ มันควรจะเยอะกว่านี้สิ คือโดนทหารรุมยิงแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีนี่คือแตกเลยนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีฟ้า เทงุดึงกลับบ้านก่อนฮะ จะบินขึ้นฟ้าก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ ขึ้นฟ้านี่ก็โดนสอยนะ เอ๊ะ แต่ว่าจริงๆก็ได้นะนี่ จังหวะนี้แหละครับ นี่เข้ามาซ่อมแซมพอดี เจอ Vindicator อู้ยังไงก็ต้องขึ้นอยู่แล้วฮะ ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ ตรงนี้ส่งไปร่วงหนึ่งนะฮะ อือหือ หุ่น วี เอ็กซ์ ออกมาได้ทันเวลาพอดีนะครับ เอ่อ จริงๆก็ไม่ทันหรอก เพราะว่าเทงูมันแตกไปก่อนแล้วนะ ถ้าออกมาเร็วกว่านี้ก็คงจะไม่เสียเทงูไปนะฮะ อืม จังหวะนี้ อ่ะ ยังไงครับ เคลื่อนทัพต่อเลยนะครับ ฝั่งสีฟ้า ตรงนี้มีรถถังสึนามิออกมาแล้วด้วยนะฮะ แล้วสีฟ้าเขาก็ตัดสินใจขาย เอ็ม ซี วี ทิ้งเลยในสีฟ้าชื่ออะไรนะ บาพอนะฮะ ขายฐานใหญ่ทิ้งนะฮะ ได้ Engineer ออกมาหนึ่งคนนะครับผม อ่า ตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย โอ้โห รถถังสึนามิไล่เหยียบอย่างเพลิดเพลินนะฮะ และในขณะเดียวกันมีเทงุบินเข้ามาตรงนี้ยิง Vindicator ร่วงลงไปอีกหนึ่งลำ เรียบร้อยครับคุณเอยอกสรอนได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ โอ้โห อืม จริงๆ ถ้าหากว่าฝั่งสีแดงไม่มัวไปเสียเวลากับบ่อน้ำมันในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะมีโอกาสชนะได้อยู่นะฮะ คือแบบรีบรุกรีบเข้ารีบออกอะไรประมาณนั้นเลยนะ เพราะจริงๆนี่ช่วงต้นเกมอย่างที่เราเห็นนะเขาสร้าง Peacekeeper กับทหารแจ๊บออกมาจำนวนเยอะอยู่นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปมัวสนใจอย่างอื่นอยู่นะฮะ สุดท้ายฝั่งสีฟ้าก็ฟาร์มจนแบบขึ้น tech tier สองได้เรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วจริงๆควรที่จะเล่นสนามบินเยอะกว่านี้นะฮะ <laughs> อ่ะสรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณบาพอฝั่งสีฟ้านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ